ตอนที่ 444.17 เรื่องราวของแต่ละคนนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เหตุใดจึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้จุด ปรมาจารย์เทพเสวียนหมิงพูดขึ้นมาข้าเองก็ไม่ทราบขอรับ เห็นว่ามียอดฝีมือระดับเทพสงครามออกมาต่อสู้กับ ปรมาจารย์ต้าเหลย และ ปรมาจารย์เสวียซินเยว่ เป็นการต่อสู้ตัวต่อตัว และพวกเขาก็เอาชนะไปได้ ศิษย์ของนิกายเทพอสูรตอบกลับไปข้าจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กับปรมาจารย์เทพอีก3 คน ปรมาจารย์เทพเสวียนหมิงพูดพร้อมกับโบกมือให้ศิษย์ของนิกายเทพอสูรออกไป หลงเทียนหมิงที่เป็นสายให้แก่เราก็เงียบหายไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นภายในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์กันแน่จุด ปรมาจารย์เทพเสวียนหมิงพูดด้วยความสับสนตำหนักชมจันทร์นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ทอสระอีการัน เนียลี่พูดกับเหล่าผู้นำนิกายก่อนที่จะเริ่มทำการบ่มเพาะพลัง ข้าต้องการให้พวกท่านแจ้งแก่ศิษย์ที่ติดตามมา ให้กลับไปรับผิดชอบงานของแต่ละนิกาย ให้พวกท่านบอกแก่ศิษย์ทั้งหลายว่า ท่านจะปิดประตูฝึกตนอยู่ที่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาหลายเดือน ข้าเชื่อว่าด้วยความสามารถของท่านผู้นำนิกายทั้งหลาย จะต้องบรรลุระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าได้เป็นแน่ เหตุใดจึงต้องบ่มเพาะพลังอยู่ที่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ด้วย ปรมาจารย์เทียนหัวแห่งนิกายเทพอัคคีถามด้วยความสงสัย ข้าจะให้พวกท่านไปบ่มเพาะพลังในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นดินแดนที่มีพลังสวรรค์อยู่อย่างหนาแน่น ส่วนศิษย์ของพวกท่านที่อยู่ในตำหนักนี้ ข้าคงจะต้องขอเวลาหารือกับพวกเขาเป็นการส่วนตัวด้วย เนียลี่พูดออกไปพวกข้าเข้าใจแล้ว ถ้าเช่นนั้นเหล่าศิษย์ที่ติดตามของพวกข้าอยู่ที่ใดกัน ปรมาจารย์อินเยเย่พูดขึ้นมาประตูเข้าสู่ตำหนักชมจันทร์ของปลอมอยู่ทางด้านหลัง ข้าจะให้ท่านปรมาจารย์เทียนอูนำทางให้เนียลี่ตอบกลับไป และหันไปมองปรมาจารย์เทียนอู และพูดออกไปคงต้องรบกวนท่านแล้วปรมาจารย์เทียนอูประสานมือทำความเคารพ และตอบกลับไปไว้ ท่านประมุขเนี่ย ข้าจะนำทางให้พวกเขาเองหลังจากที่ผู้นำนิกายต่างไม้ยมก ออกไป เนียลี่หันไปมองเหยียนหยาง และเขายิ้มพูดออกไปว่า ศิษย์พี่เหยียนหยางคนเหล่านี้ล้วนเป็นสหายของข้าที่เดินทางมาจากโลกใบเล็ก เมื่อได้ยินคำพูดของเนียลี่เหยียนหยางก็รู้สึกตกใจยิ่งนัก เหล่าสหายของเนียลี่ล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ และมีตำแหน่งเป็นถึงโอรส และธิดาศักดิ์ของนิกายศักดิ์เนียลี่ผู้นี้ไม่อาจที่จะประเมินค่าได้อย่างแท้จริง อีกสักพักข้าและสหายมีบางแห่งที่จะต้องไป ข้ามอบยาทิพย์เหล่านี้ให้แก่ศิษย์พี่เหยียนหยาง เพื่อตอบแทนน้ำใจของท่าน ท่านสามารถนำไปแบ่งปันให้กับคนที่ท่านเชื่อใจได้ ในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ข้าใช้เวลาไม่น้อยในการกำจัดสายจากนิกายศูนย์ต่างไม้ยมก ออกไป ขอให้ท่านระวังในเรื่องนี้ด้วย เนียลี่ยื่นแหวนห้วงมิติที่มียาทิพย์อยู่กว่า100 ขวดให้แก่เหยียนหยางข้าเข้าใจดี เจ้าอย่าได้กังวลในเรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้น พวกเราก็ควรที่จะออกจากตำหนักชั่วโมงจันทรสระอือแห่งนี้ได้แล้วเหยียนหยางรับแหวนพร้อมกับพูดออกไป ตำหนักผู้นำนิกายในที่สุดพวกเราก็ได้พูดคุยกันเสียทีเนียลี่พาทุกคนมาที่ตำหนักของเขา เพื่อพักผ่อนและพูดคุยกันเจ้าคงจะไม่พาพวกเรามาพักผ่อนกันเท่านั้นใช่หรือไม่จุด อู่ซื่อถามด้วยความสงสัยพี่ชายข้าอย่าได้ใจร้อนนัก คนผู้นี้คงเป็นพี่สะใภ้วาหัว ยินดีที่ได้รู้จักเนียลี่ประสานมือคารวะวาหัวพร้อมกับพูดจาหยอกเย้า ประมุขเนี่ยพูดเกินไปแล้ววาหัวตอบกลับไปอย่าได้เรียกข้าเช่นนั้น พี่สะใภ้โปรดเรียกข้าว่าเนียลี่เถิดเนียลี่ตอบกลับไป เนียลี่เป็นคนที่ไม่ถือตัวแม้แต่น้อย ไม่แปลกเลยที่อู่ซื่อจะชื่นชม และยินดีมอบชีวิตให้ สายตาของว่าที่สามีของนางเฉียบแหลมยิ่งนักข้ามีคนผู้หนึ่งที่ต้องการให้พวกเจ้าพบ เนียลี่มองไปที่สระเอลอียอจอสระอือเอกอวินและพูดออกไป ในตอนนี้สระเอลอียอจอสระอือเอกอวินนั้นเติบใหญ่ และงดงามดังที่เขาเคยพบเห็นเมื่อชีวิตที่แล้ว เขาต้องการให้นางได้พบกับคนผู้นั้นขอเชิญ ท่านพ่อตา เนียลี่เดินเข้าไปด้านใน และพาเยซึ่งเข้ามาท่านเวียซึ่งอู่ซื่อเซี่ยวหนิงเอ๋อเซี่ยวซุยสู่เซียงจิ้งเว่ยหนาน และจางเหมิงพูดขึ้นมาด้วยความตกใจ มีเพียงวาหัวที่ไม่รู้ว่าคนผู้นี้เป็นใครสระเอลอียอจอสระอือเอกอวินเมื่อได้เห็นหน้าบิดาของนาง นางก็พูดไม่ออก น้ำตาของนางเอ่อไหลเต็มใบหน้า นางวิ่งเข้าไปกอดเอกซึ่งอย่างรวดเร็วท่านพ่อ ท่านพ่อฟื้นขึ้นมาแล้วนางพูดทางน้ำตาการที่นางตั้งใจฝึกฝนเพราะเนียลี่เคยบอกว่า สามารถที่จะคืนชีวิตให้แก่บิดาของนางได้และนางต้องการที่จะแก้แค้นให้แก่บิดาของนางเนียลี่ ขอบใจเจ้ามาก สระเออียอจอสระอือเอกอวินหันมาพูดกับเนียลี่ในขณะที่แขนทั้งสองข้างของนางยังคงโอบกอดบิดาอยู่ เจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเช่นนั้นท่านพ่อตาก็เป็นดั่งพ่อของข้าเช่นกัน ท่านพ่อตาพวกท่านคงต้องการเวลาส่วนตัว เชิญท่านพาจอสระอือเอกอวินไปพูดคุยกันที่ห้องพักของท่านเถิด เนียลี่ยิ้ม และพูดออกไปข้าขอบใจเจ้ามากเจ้าลูกเขยเยียซึ่งพูดกับเนียลี่ และพาสระเออียอจอสระอือเอกอวินไปพูดคุยตามประสาพ่อลูกมีใครที่ต้องการเวลาส่วนตัวอีกบ้างจุด เนียลี่หันไปมองลู่เพียวกับเซี่ยวซุยแน่นอนข้าต้องการเวลาส่วนตัวกับเจ้าคู่มั่นบ้าของข้าเนียลี่พอจะมีห้องเงียบไม้ยมก ให้ข้ากับลู่เพียวพูดคุยกัน หรือไม่เซี่ยวซุยตอบกลับไปเรื่องนั้นคงไม่จำเป็น ลู่เพียวเองก็มีห้องพักส่วนตัวอยู่แล้ว เชิญพวกเจ้าทั้งสองเนียลี่พูดพร้อมกับหัวเราะ จากนั้นลู่เพียวก็ถูกเซี่ยวซุยบิดหู และสั่งให้นำทางไป อู่ซื่อกับพี่สะใภ้ต้องการพักผ่อน หรือไม่ ข้าได้ให้คนจัดเตรียมห้องพักไว้ให้แล้ว เนียลี่หันไปบอกกับตู่ซื่อ และว่าหัวข้าเองก็ต้องการอาบน้ำ ไม่ทราบว่าในห้องพักมีอ่างอาบน้ำด้วย หรือไม่ว่าหัวตอบกลับไปพี่สะใภ้อย่าได้กังวล ข้าได้จัดเตรียมห้องรับรองที่ดีที่สุดให้พวกท่าน อย่างแน่นอนเนียลี่ตอบกลับไปพร้อมกับยิ้ม สูเซียงจิ้ง เป่ยหนาน จางหมิง พวกเจ้าคงมีเรื่องที่จะพูดคุยกันไม่น้อย ข้าได้เตรียมห้องพักขนาดใหญ่ไว้ให้พวกเจ้าเนียลี่หันไปบอกกับทั้งสามคน ถ้าเช่นนั้นก็ดีไม่น้อยทั้งสามคนหัวเราะ และตอบกลับไป จากนั้นเนียลี่ก็ให้คนพาพวกเขาทั้งสามไปที่ห้องรับรองขนาดใหญ่ ในตอนนี้เหลือเพียงเนียลี่ เซียวหนิง และต้วนสระเอจี้ยนเท่านั้นต้วนสระเอจี้ยนเจ้าไปพักผ่อนได้แล้ว เนียลี่หันไปมองต้วนสระเอจี้ยนข้าเข้าใจแล้ว ต้วนสระเอจี้ยนตอบกลับ และเดินไปที่ห้องพักที่เนียลี่ได้เตรียมไว้ให้เขา เจ้าสบายดี หรือไม่หนิงเอ๋อเนียลี่พูดออกไป เมื่อสระเอลอียอจอสระอือเอกอวิน และเซียวหนิงอยู่ต่อหน้ากัน พวกนางจึงไม่กล้าที่จะพูดอะไรกับเนียลี่เนื่องจากพวกนางไม่ต้องการให้อีกฝ่ายเสียใจ เซียวหนิงโผเข้ามากอดเนียลี่เอาไว้แม้กายข้าจะสบายดี แต่ใจข้าโหยหาเจ้าอยู่ในทุกเวลาหนิงเอ๋อพูดออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาเจ้าก็รู้ว่า ข้านั้นเป็นคู่มั่นกับสระเอลอียอจอสระอือเอกอวิน และข้ารักนางมากเพียงไหน เนียลี่พูดพร้อมกับถอนหายใจออกมาเล็กน้อย เรื่องนั้นข้ารู้ดีแม้ว่าเจ้าจะต้องแต่งงานกับนาง ข้าก็ยินดีที่จะอยู่กับเจ้า หนิงเหอตอบกลับไปสำหรับเรื่องนี้ ข้าไม่อาจที่จะตัดสินใจเพียงลำพังได้ เจ้าจงไปพักผ่อนก่อนเนี่ยลี่พูด และพานางไปยังห้องพักที่เขาได้เตรียมไว้ นอ ห้องพักรับรองของอู่ซื่อวาหัวที่อาบน้ำแล้ว ได้เรียกอู่ซื่อเข้ามาด้านในห้องพัก ตอนอาบน้ำอู่ซื่อไปยืนอยู่นอกห้อง นางเดินมาจับมือของอู่ซื่อพูดขึ้นว่าข้าพอจะเข้าใจแล้วว่า เหตุใดเจ้าจึงยกย่องเนี่ยลี่ยิ่งนักข้าขอบใจเจ้ามากที่เชื่อใจข้าอู่ซื่อตอบกลับไป แต่ข้าเกลียดเจ้าคนผู้นั้นกิเลนฟ้าพูดขึ้นทำให้อู่ซื่อตกใจเล็กน้อย สหายข้าก็แค่เคยกลั่นแกล้งเจ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาหาได้เป็นคนเลวไม่ อู่ซื่อตอบกลับไปข้าฟังเจ้าพูดเช่นนี้มา2 ปีจนเบื่อแล้วกิเลนฟ้าตอบกลับไป เจ้าก็เอาแต่เจ้าคิดเจ้าแค้นมีน่าเล่าถึงได้ไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่เสียที เสียงของกิเลนเพลิงพูดขึ้นมาข้าไม่คุยกับพวกเจ้าแล้ว ข้าจะนอนอย่าได้รบกวนข้าอีก กิเลนฟ้าพูดตัดบทและเงียบไป ตรงส่วนนี้อาจจะสงสัยกันเล็กน้อย กิเลนเพลิงคือ คู่มั่นของ กิเลนฟ้า และอยู่ในตัวของวาหัว ซึ่งวาหัวและอู่ซื่อจะทำพันธสัญญากัน ทำให้ห้วงขอบเขตวิญญาณของทั้งสองคนเชื่อมต่อกัน รายละเอียดจะอยู่ในภาค ถ้าเช่นนั้นเราก็พักผ่อนกันได้แล้ว สหายของเจ้าเตรียมที่พักเอาไว้เพียงห้องเดียว เจ้าจะนอนด้วยกันกับข้า หรือไม่วาหัวพูดกับอู่ซื่อพร้อมกับยิ้มข้านอนพักที่พื้นได้ อู่ซื่อตอบกลับไปขออภัยที่มารบกวนขอรับ ประมุขเนี่ยได้สั่งให้ข้านำฟูกมาให้พวกท่าน ศิษย์คนหนึ่งของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้นำฟูกมาให้ที่ห้องของอู่ซื่อ จากนั้นเขาก็กลับไป ข้าเชื่อแล้วว่า สหายของเจ้านั้น รู้ใจเจ้ายิ่งนักวาหัวพูดขึ้นมาพร้อมกับยิ้ม นอ ห้องพักของลู่เพียวนี่เจ้าเป็นบ้าอันใดกัน ไม่เคยส่งจดหมายให้ข้าแม้แต่ฉบับเดียว ตกลงว่าข้ายังเป็นคู่มั่นของเจ้าอยู่ใช่หรือไม่ เซียวซุยใช้มือบิดหูลู่เพียวพร้อมกับดุเสียงดังนี่ข้าคือนักรบสวรรค์ลู่เพียวนะ เหตุใดต้องทำเช่นนี้กับข้าด้วยลู่เพียวดิ้นรนเพราะความเจ็บปวดนั่นมันชื่อบ้าอะไรของเจ้า สำหรับเขาเจ้าก็เป็นเพียงแค่เจ้าบ้าลู่เพียวเท่านั้นเซียวซุยปล่อยมือจากหูของลู่เพียว พร้อมกับถอนหายใจ ก่อนที่จะยกมือขวาขึ้นเตรียมที่จะตบลู่เพียว ลู่เพียวเห็นเช่นนั้นจึงได้แต่หลับตาแล้วสำหรับเจ้าข้านั้นเป็นสิ่งใดกัน เซียวซุยเอามือแตะตรงใบหน้าของลู่เพียวอย่างอ่อนโยนลู่เพียวค่อยไม้ยมกลืมตาขึ้นมา นางไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน เขาควรจะตอบกลับไปเช่นใดกัน เจ้าคือคู่มั่นคนเดียวของข้าและเป็นหญิงที่ข้ารักที่สุด ลู่เพียวกลั้นใจพูดออกไปเขาต้องการพูดเช่นนี้มานานแล้ว แต่กลัวว่าจะถูกเซี่ยวซุยตบกลับมา ข้าเชื่อเจ้าเซี่ยวซุยตอบกลับมาอย่างอ่อนโยน นางนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดออกไปพร้อมกายิ้มแต่คืนนี้เจ้าต้องไปนอนที่พื้น ข้ารู้ว่าเจ้าได้เตรียมฟูกเอาไว้แล้วค่ะข้าเข้าใจแล้ว ลู่เพียวพูดด้วยน้ำเสียงอันหมองเศร้านำฟูกมาปูใกล้ ไม้ยมกกับที่นอนของข้า คืนนี้เจ้าต้องกุมมือข้าเอาไว้ทั้งคืนเซี่ยวซุยพูดขึ้นมาด้วยใบหน้าที่แดงระเรื่อ นอ ห้องพักรับรองของซูเซียงจิ้งเว่ยหนาน จางหมิง ถ้าหากไม่ได้มาที่นี่ ข้าคงไม่ได้เป็นโอรสศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่จางหมิงพูดขึ้นมาส่วนข้าคงไม่มีวาสนา ฟ้าไม่ยุติธรรมเลยสักนิดเว่ยหนานพูดขึ้นมาก็เจ้าไม่ตั้งใจฝึกฝน ระดับพลังจึงอ่อนด้อยกว่าข้าแต่ตำแหน่งเช่นนั้นหาได้สำคัญเกินไปกว่าความเป็นพี่น้องของเรา ซูเซียงจิ้งตอบกลับไป จากนั้นพวกเขาทั้งสามก็พูดคุยกันในเรื่องต่างไม้ยมกและนอนหลับไป นอ ห้องพักรับรองของเยซึ่งข้าไม่คิดเลยว่าลูกสาวของข้าจะเติบใหญ่ และงดงามถึงเพียงนี้ เจ้างดงามดั่งแม่ของเจ้าเยซึ่งพูดขึ้นมาขณะที่ลูบผมของสระเอลอียอจอสระอือเอกอวินที่นั่งอยู่ใกล้ๆข้าคิดถึงท่านพ่อยิ่งนัก ท่านคงไม่ทราบว่าข้านั้นฝันถึงวันที่ต้องสูญเสียท่านไปทุกคืน สระเออียอจอสระอือเอกอวินพูดพร้อมกับหยดน้ำตาที่รินไหลนับจากนี้ไป เจ้าไม่จำเป็นต้องร้องไห้อีกแล้ว พ่อก็ฟื้นคืนชีวิตกลับมา คู่มั่นของเจ้าก็เป็นชายผู้ยิ่งใหญ่เฮียซึ่งพูดด้วยความภูมิใจ ข้าไม่ต้องการให้หนิงเสียใจสระเอลอียอจอสระอือเอกอวินพูดพร้อมกับก้มหน้า เจ้านานรักเนี่ยลี่หรือไม่เฮียซึ่งถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ข้ามีเขาอยู่เต็มหัวใจ แต่ข้าก็ไม่อาจที่จะทำให้สหายของข้าเสียใจเช่นกัน สระเออียอจอสระอือเอกอวินตอบกลับไปหากเจ้าคิดเช่นนั้น พ่อก็ขอบอกเอาไว้ ผู้ชายอาจจะมีภรรยาหลายคนได้ แต่ ตราบใดที่เขายังคงให้ความรักแก่เจ้า ยกย่องเจ้า และทำให้เจ้ามีความสุขได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว เจ้าลูกเขยเอง ก็ยังคงยกย่องข้าเป็นพ่อตา นั่นแสดงให้เห็นว่าเขารักเจ้าเพียงใด แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ว่าเจ้ายินดีที่จะให้หนิงเอ๋อ มาเป็นภรรยาของเจ้าลูกเขยอีกคน หรือไม่เฮียซึ่งตอบกลับไป เขาต้องการให้ลูกสาวของเขาอยู่กับคนที่นางรักอย่างมีความสุขข้าไม่ขัดข้อง สระเออียอจอสระอือเอกอวินตอบกลับไป ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงไปบอกแก่หนิงเอ๋อ แต่อย่าได้บอกกับเจ้าลูกเขยเป็นอันขาด จนกว่าพวกเจ้าจะได้แต่งงานกันเนียซึ่งพูดกำชับเอาไว้ เจ้าลูกเขยตัวแสบยังมิได้แต่งงานกับลูกสาวของข้าแท้ไม้ยมก แต่กลับมีเมียน้อยรอเอาไว้แล้วเพียงซึ่งคิด ตอนที่ 444.18 สิ่งที่ติดค้าง วันต่อมาหลังจากที่ทุกคนได้พักผ่อนกันแล้ว ทุกคนได้มาพร้อมหน้ากันอีกครั้งที่ในตำหนักชมจันทร์ ซึ่งเนียลีปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้ผู้ใดสามารถเข้ามาได้วันนี้ข้ามีเรื่องที่ต้องบอกกับทุกคน อีกไม่นานพวกเราจะเดินทางกลับไปยังโลกใบเล็กเนียลี่พูดขึ้นมาได้เช่นนั้นก็นับว่าดีนัก ข้าเองก็เป็นห่วงว่าเมืองกลอรี่เป็นเช่นใด หลังจากที่ข้าจากมาเป็นเวลา2 ปีเพียงสั้นตอบกลับไป ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขานั้นใกล้ที่จะบรรลุระดับกันแท้แห่งสวรรค์แล้ว การเดินทางกลับไปในคราวนี้อาจจะต้องเวลาหลายเดือน ข้าต้องการให้ทุกคนสะสางปัญหาที่นิกายของตนให้หมด โดยเฉพาะชวนสระเอจียน เจ้าจะต้องฝากให้ท่านอดีตประมุขเฉียงอวินเป็นผู้ดูแลนิกายของเจ้า เนียลี่หันไปพูดกับทวนสระเอจียนข้าทราบแล้วทวนสระเอจียนตอบกลับไป แล้วนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์นี้เล่า เจ้าจะให้ผู้ใดดูแล ลีชิงอวิน กูเบย หรือว่าหลงอยู่อินลู่เพียวถามขึ้นมาทั้งสามคนต้องดูแลตระกูลของตน คงไม่อาจแบกรับหน้าที่นี้ได้ ข้าตั้งใจที่จะให้กู้หลานเป็นผู้ดูแลนิกายแห่งนี้ ในยามที่พวกเราไม่อยู่เนียลี่ตอบกลับไป กู้หลานในเวลานี้ก็ใกล้ที่จะบรรลุระดับเทพสงครามแล้ว หากขอให้เหล่าปรมาจารย์ทั้งห้าช่วยให้คำปรึกษา นางต้องสามารถดูแลนี้ได้เป็นแน่ เราจะเดินทางกลับในอีกราว1 เดือนข้างหน้า เพื่อเราให้เหล่าผู้นำนิกายของพวกเจ้า ได้บ่มเพาะพลังในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำไปก่อน เพราะบุคคลที่ไม่ได้กำเนิดในโลกใบเล็ก จะไม่สามารถผ่านข้ามประตูกลับไปได้ไม่น่าเล่า โลกใบเล็กของพวกเราจึงไม่เคยพบเจอกับคน หรืออสูรจากฟากนี้มาก่อน เพียงซึ่งพูดพร้อมกับพยักหน้าท่านพ่อตา เมื่อท่านกลับไปด้วยความแข็งแกร่งของท่านในตอนนี้ ข้าคิดว่าคงไม่เนอสูรตนใดบนโลกใบเล็กที่ท่านไม่อาจจะกำจัดได้ ข้าคิดว่าจากนี้ไปเมืองกลอรี่คงจะสงบสุขเสียทีเนียลี่พูดพร้อมกับยิ้ม แล้วเหตุใดพวกเจ้าจึงไม่กลับไปอยู่ยังโลกใบเล็ก หรือว่ายังมีสิ่งอื่นที่ติดค้างอยู่ที่อาณาจักรซากมังกรแห่งนี้เยียเซิงอดที่จะสงสัยไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของเยเซิงเนียลี่ก็อดที่จะถอนหายใจไม่ได้ ก่อนที่จะตอบกลับไปว่าในตอนนี้มีเรื่องติดค้างอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง บัดนี้นิกายอสูรเหลือเพียงนิกายเทพอสูร และสงครามครั้งใหญ่ระหว่างมนุษย์และเผ่าอสูรใกล้ที่จะอุบัติขึ้น แต่หากผู้นำนิกายคนอื่น ไม้ยมก สามารถบรรลุระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าได้ ปัญหานี้ก็หาใช่เรื่องใหญ่ไม่ แล้วปอนิคหิตยอหาอีกเรื่องคืออู่ซื่อที่นั่งเงียบอยู่ถามออกไปที่โลกแห่งนี้ มีจักรพรรดิที่ชั่วร้าย ชื่อว่าจักรพรรดิปราดมันผู้นั้นมีความสามารถในการควบคุมห้วงเวลาได้ ในตอนนี้มันกำลังฟื้นฟูความแข็งแกร่ง ในอีกราว200 ปีข้างหน้าเมื่อมันรักษาตัวเองเสร็จ ข้าเชื่อว่ามันจะทำการย้อนเวลาเพื่อทำลายล้างโลกใบนี้ให้สูญสิ้นนี่มันเรื่องบ้าอันใดกัน ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนซูเซียงจิ้งเว่ยหนานจางหมิงพูดขึ้นมาพร้อมกัน ข้านั้นมีเรื่องที่ติดค้างผู้คนในอาณาจักรนี้มากมายข้าต้องสังหารจักรพรรดิปราด ให้ได้ก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่โลกใบเล็กได้ นั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องให้ทุกคน มาฝึกฝนยังอาณาจักรซากมังกรแห่งนี้เนี่ยลี่อธิบายอย่างช้าไม้ยมก เมื่อคิดถึงตอนที่อิงยาเวลูต้องสละชีวิตแทนเขาเนี่ยลี่ก็กำหมัดแน่น หลังจากที่ได้ยินเรื่องที่เนี่ยลี่พูด ทุกคนต่างตกอยู่ในความเงียบ ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปรัดนั้นอยู่ในระดับใดกันวาหัวอดไม่ได้ที่จะถามออกไป ขอบเขตแห่งพระเข้าขั้นสูงสุด แต่สิ่งที่รับมือได้ลำบากที่สุดคือความสามารถในการควบคุมห้วงเวลาของมันเนี่ยลีตอบกลับไป พร้อมกับถอนหายใจออกมาไม่มีวิธีที่จะเอาชนะได้เลยเช่นนั้น หรือจุด สระเออียอจอสระอือเอกอวินที่นั่งฟังเงียบไม้ยมกอยู่นานแล้วถามออกไป2 ปีที่ผ่านมาข้าก็ได้พบอยู่หลายหนทาง แต่ก็ยังไม่อาจที่จะทำวิธีเหล่านั้นได้ เนียลี่ยิ้มและตอบกลับไป หนทางแรกคือการใช้ตำราจิตศูนย์ท่องเวลา ที่มีความสามารถในการควบคุมเวลาเช่นเดียวกันเข้าต่อสู้แต่เขาก็หายังไม่พบ อีกวิธีคือการรวบรวมผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือจอมมาร คนที่เขาไม่อาจที่จะอภัยได้หลังจากที่มองหน้าเยซุงเนียลี่ก็นึกขึ้นมาได้ ความแค้นของเขากับจอมมารคือการที่เขาสังหารเยซุง บัดนี้เยซุงก็ได้ฟื้นคืนกลับมาแล้ว แม้จะยังโกรธแค้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายดังเช่นในตอนแรกแล้วเนี่ยลี่จึงพูดออกไปว่า แต่ข้าก็พอจะมีหนทางหนึ่ง ปรมาจารย์เต่าฉางเคยบอกเอาไว้ว่า หากสามารถค้นหาผู้ที่เคยต่อสู้กับจักรพรรดิปราดและกลับชาติมาเกิดทั้งหกได้ ก็จะมีโอกาสที่จะเอาชนะจักรพรรดิปราดได้เจ้ารู้หรือไม่ว่าทั้งหกคนเป็นใครกันจุด เซียวหนิงเหอถามออกไปข้ารู้เพียงแค่หนึ่งในหกคนนั้นคือจอมันเนี่ยลี่พูดออกไป ข้าไม่มีวันที่จะร่วมมือกับคนเช่นนั้นสระเอลอียอจอสระอือเอกอวินที่ปกติจะนิ่งเงียบ เมื่อได้ยินชื่อของจอมานางก็ไม่อาจที่จะทนรับฟังได้ นางต้องสูญเสียบิดาไปนานถึง2 ปี นางจะไม่มีทางอภัยให้จอมารเป็นแน่เรื่องนั้นข้าก็ไม่ต่างจากเจ้า แต่บัดนี้ท่านพ่อตาก็ได้คืนชีวิตกลับมาแล้ว ความแค้นในใจข้าเองก็ไม่ได้สลายไปจนหมด เมื่อใดที่เอาชนะจักรพรรดิปราดได้ หลังจากนั้นเราค่อยมาชำระความแค้นกันในภายหลัง เนียลี่พูดออกไป ก่อนหน้านี้ความรู้สึกของเขาก็มิได้ต่างไปจากสระเอลอียอจอสระอือเอกอวิน ตอนที่ได้ฟังเรื่องนี้จากปรมาจารย์เต่าฉาง เมื่อได้ยินคำพูดของเนียลี่สระเออียอจอสระอือเอกอวินก็หันไปมองบิดาของนางเลียซึ่งพยักหน้าโดยที่ไม่เอื้อนเอ่ยคำพูดใดออกมา แต่การที่จะค้นหาอีก5 คนก็มิใช่เรื่องง่าย เพราะไม่มีข้อมูลอื่นใดเลย นอกจากว่าพวกเขาเหล่านั้นจะสืบสายเลือดอันแข็งแกร่งมาเท่านั้น ดังนั้นหนทางนี้อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในทางเลือกเท่านั้น เจ้าอย่าได้กังวลไป เนียลี่หันไปบอกกับสระเออียอจอสระอือเอกอวินข้ารู้ว่าเรื่องที่พูดในวันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก หากพวกเจ้าจะถอนตัวข้าก็ไม่ว่าอันใดเนียลี่พูดออกไปเจ้าพูดเรื่องบ้าอันใดกัน ข้าไม่มีวันปล่อยให้พี่น้องไปต่อสู้เพียงลำพังแน่อู่ซื่อพูดออกไปอย่างจริงจัง และวาหัวก็พยักหน้าอยู่ข้างๆจะพูดราวกับมิใช่พี่น้องกัน มีเวลาอีก200 ปีข้ากับเซี่ยวซุยคงมีลูกนับ10 คน มันยาวนานเพียงพอแล้ว ลู่เพียวลุกขึ้นยืนพูดออกไป แต่ก็ถูกเซี่ยวซุยบิดหูให้มานั่งตามเดิม และนางก็ยกมือเห็นด้วยก็ดังที่ลู่เพียวพูด ใช้ชีวิต200 ปีก็มากเกินพอแล้วสู่เซียงจิ้งเว่ยหนาน จางหมิงพูดขึ้นมาพร้อมกับหัวเราะข้าจะต่อสู้ร่วมกับเจ้า สระเออียอจอสระอือเอกอวิน และเซี่ยวหนิงเหลอพูดขึ้นมาพร้อมกันชีวิตของข้าเป็นของนายท่าน ต้วนสระเอจี้ยนพูดขึ้นมาเป็นคนสุดท้ายข้าสามารถต่อสู้ร่วมกับพวกเจ้าได้ หรือไม่เปียงเซิ่งพูดขึ้นมาท่านพ่อตาแก่แล้วไปพักผ่อนที่โลกใบเล็กเถิด เนียลี่พูดพร้อมกับหัวเราะทำให้เยียงซึ่งไม่พอใจเล็กน้อย แต่ก่อนที่จะได้พูดออกไป เนียลี่ก็พูดขึ้นอีกว่าหากต้องสูญเสียท่านไปอีกครั้งข้าคงจะไม่ยอมให้อภัยตนเองเป็นแน่ และจอสระอือเอกอวินก็คงจะไม่ให้อภัยข้าเช่นกัน พูดได้ดีเจ้าลูกเขย ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะรอตามประสาคนแก่ที่โลกใบเล็ก แต่จงรับปากข้าว่าพวกเจ้าทุกคนจะต้องกลับมาพร้อมหน้ากัน และกลับไปหาข้าที่เมืองกลอรี่เปียงเซิ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังข้าสัญญาทุกคนพูดขึ้นมาพร้อมกัน หลังจากนั้น ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ดูเหมือนว่าสระเอลอียอจอสระอือเอกอวิน จะเรียกเซี่ยวหนิงเหอไปพูดคุยเป็นการส่วนตัว หลังจากคุยกันเสร็จหนิงเหอก็กอดจอสระอือเอกอวินทั้งน้ำตา แต่เนียลี่ก็ไม่รู้ว่าพวกนางพูดคุยอะไรกัน วันต่อมา ผู้นำนิกายทั้ง6คนก็ได้มาพบกับเนียลี่ที่ตำหนักผู้นำนิกาย หลังจากที่พวกเขาแจ้งแก่เหล่าศิษย์และให้พวกเขาเดินทางกลับไปก่อน มีเพียงป๋ายหัวที่ต้องกลับไปด้วยความเศร้าใจเนื่องจาก ปรมาจารย์หัวฮวาลี่ได้ปลดเขาออกจากการเป็นโอรสศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พวกท่านจงหลับตาข้าจะพาพวกท่านไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เนียลี่พูดออกไปผู้นำนิกายทั้ง6ก็หลับตาลงพร้อมกัน เมื่อลืมตาขึ้นมา พวกเขาก็มาอยู่ในภาพจิตรกรรมหอมอสระอือเอกขุนเขา และสายน้ำ มีปรมาจารย์ทั้ง5ของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์รอให้การต้อนรับ และพาพวกเขาทั้งหมดไปยังตำหนักซีอิงสน1เดือนนี้ขอให้พวกท่านฝึกฝนอยู่ข้างในนี้ ข้าได้เตรียมยาทิพย์เอาไว้ให้พวกท่านอย่างเพียงพอ ที่เหลือท่านปรมาจารย์เทียนอู่จะเป็นผู้บอกแก่พวกท่านเองเนียลี่พูดขึ้นมา ผู้นำนิกายทั้ง6คนรู้จึงตื่นเต้นกับ ที่แห่งนี้ยิ่งนัก เนื่องจากสัมผัสได้ถึงพลังสวรรค์ที่หนาแน่น หากบ่มเพาะพลังอยู่ที่มีเป็นเวลา1เดือนแม้จะไม่ได้ทานยาทิพย์ พวกเขาก็เชื่อว่าจะต้องสามารถเลื่อนระดับพลังได้เป็นแน่ หลังจากนั้นเนียลี่ก็ฝากให้ปรมาจารย์ยอสระอือเทียนอู่ดูแลผู้นำนิกายทั้ง6คน และเขาก็บินไปหาเซียวอยู่ และเทพธิดาอยู่หยานพี่สาวอยู่หยาน เซียวอยู่อีก1เดือนข้างหน้า พวกเราจะเดินทางกลับไปยังโลกใบเล็ก เนียลี่พูดออกไปด้วยรอยยิ้มเจ้าจะกลับไปด้วยวิธีใดกัน กว่าที่ท่านพ่อของข้าจะเปิดประตูกลับสู่โลกใบเล็กต้องรออีก3 ปี เซียวอยู่ถามด้วยความสงสัย แม้ว่านางจะมีกุญแจไปสู่โลกใบเล็ก แต่เจ้านครใต้พิภพได้สั่งห้ามมิให้นางใช้กุญแจเปิดกลับไป บัดนี้ข้าได้ผสานเข้ากับดวงจิตแห่งเทพของเทพธิดาเสินช่วง นางเป็นผู้ที่สร้างโลกใบเล็กขึ้นมา ดังนั้นตัวข้าเมื่อผสานเข้ากับดวงจิตของนางจึงเป็นดั่งกุญแจที่จะเดินผ่านประตูระหว่างโลกทั้งสองเนียลีตอบกลับไปท่านพี่อยู่ยานเองก็โตขึ้นไม่น้อยเลย บัดนี้คงไม่อาจอยู่ในแขนเสื้อข้าได้อีกเนียลีพูดจาหยอกเย้ากับเทพธิดาอยู่ยัน เมื่อใดที่กายาเทพของข้าเติบใหญ่เท่าคนปกติ ข้าจะลงโทษเจ้าที่กล้ามาล้อข้าเล่น เทพธิดาอยู่หยานตอบกลับไป ในตอนนี้ความสูงของนางอยู่ราวไม้ยมก หน้าอกของเนียลี่ ระดับพลังของนางบัดนี้อยู่ในระดับเทพสงครามขั้นที่8แล้วเหตุใดข้าจึงไม่เห็นจินตานเลยจุด เนียลี่พูดด้วยความสงสัยปกติแล้วจินจานจะนอนเกลือกกลิ้งหลังจากที่ได้ทานจนเต็มอิ่ม เจ้าคงไม่รู้ ดูเหมือนว่าจินตานจะเบื่อศิลาจิตวิญญาณแล้ว วันก่อนจินตานแอบไปทานผลไม้แห่งพระเจ้าลงไป ตอนนี้คงนอนหลับอยู่บนกิ่งของต้นไม้แห่งพระเจ้า เทพธิดาอยู่หยานตอบกลับไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นเนียลี่ก็อดแปลกใจไม่ได้ ขนาดตัวของจินตานนั้นใหญ่กว่าต้นไม้แห่งพระเจ้าเสียอีกคูลน คูลน มีเสียงดังมาจากต้นไม้แห่งพระเจ้า แม้จะมองไม่เห็นตัว แต่พลังที่แผ่ออกมานั้นมากมายยิ่งนัก นี่มันพลังในระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าเนียลี่พูดด้วยความตกใจ